คลิปนี้นะครับก็ พอดีผมเห็นแล้วมันก็น่าสนใจ นะครับก็เลยมาถ่าย ให้ท่านผู้ชมให้แฟนคลับได้ชมกันนะครับ ก็เป็นโซดาถามว่าน้องใหม่ไหมก็คงจะไม่ใหม่แล้วแหละสำหรับ ลีโอนะครับที่ผลิตเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับหลายๆอย่างภายใต้ของบริษัท นะครับเครื่องดื่ม ใหญ่ๆในบ้านเรานะครับก็จะมีทั้งเครื่องดื่มที่ มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับก็ภายใต้เครือของบริษัทเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ที่น่าสนใจก็คือ ส่วนแบ่งการตลาด อ ของบริษัทเครื่องดื่มนะครับในบ้านเราก็จะมีบริษัทใหญ่ๆอยู่ นะครับสองบริษัทนะครับ ที่มีส่วนแบ่งการตลาด นะครับเยอะนะครับแล้วก็ตลาดเครื่องดื่มในบ้านเราก็มีมูลค่ามหาศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และนอนนอนแอลกอฮอล์นะครับ ก็ ก็เห็น นะครับ สินค้าใหม่ๆ ของบริษัทก็ ภายใต้ของ เครือของบริษัทเครื่องดื่มก็เยอะนะครับก็มีมาเยอะนะครับนี่ก็เป็น โซดาลีโอนะครับภายใต้ของบริษัทในเครือของสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ที่เราคุ้นเคยและรู้จักกันอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ เครื่องดื่มอื่นๆที่ไม่เป็นแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับ ยิ่งเข้าไปดูก็น่าสนใจหลายอย่างนะครับแม้แต่กิจกรรมการแข่งรถก็ ก็มีนะครับก็มีนะครับแม้แต่ การขายรถนะครับ ชั้นนำก็ก็มีนะครับ ก็มาดูอีกน้องใหม่อีกค่ายหนึ่ง ก็ที่ผมดูนะเข้า ก็เป็นของบริษัท นะครับเบียร์ไทย รอกล้องนะครับบริษัทเบียร์ไทยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดมหาชนนะครับก็คงจะเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นะครับก็ผลิตโซดา นะครับ มาเพื่อจะ แบ่งการตลาดนะครับกับบริษัท เครื่องดื่ม ยักษ์ใหญ่ของบ้านเราที่มีอยู่ สองสาม เจ้านะครับ ก็ เป็นสินค้าที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ไม่แพง ถ้าซื้อ ยก ถาดยกแพ็คนะครับราคาก็ ไม่แพงนะครับก็จะถูกกว่า โซดาเจ้าอื่น นะครับ ก็ เป็นสินค้าที่ ผมก็มองแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเครื่องดื่มนะครับ หลายๆคนหลายๆบ้านนะครับ ก็มีกิจกรรมการดื่มสังสรรค์กันอยู่นะครับไม่ใช่เฉพาะแค่แอลกอฮอล์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ดื่มน้ำหวานนะครับน้ำ หวาน หรือเอาไปผสมนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ก็เห็นแล้วก็ตลาดนะครับ ของเครื่องดื่มโซดา แล้วก็เครื่องดื่มอื่นก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่ ไม่น่าจะ มีภาวะนะครับ ที่จะ ชนเพดาน ได้ง่ายนะครับถ้าเรา ขยายไปยังต่างประเทศนะครับเหมือนที่เจ้าใหญ่ๆที่ผมเข้าไปดูนะครับอย่างเครื่องดื่มของ ไฮเนเก้นนะครับอย่างเครื่องดื่มนะครับหลายๆแบรนด์นะครับ ยักษ์ใหญ่นะครับของต่างประเทศนะครับก็จะมีอิทธิพล มาถึงบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือไม่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ กิจกรรมที่ เป็นการนะครับ อิทธิพลของเครื่องดื่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ บ้านเราหรือต่างประเทศก็จะมีอิทธิพล นะครับในตลาดค้าปลีกอยู่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็น สินค้าที่มีแอลกอฮอล์และก็สินค้าไม่มีแอลกอฮอล์นะครับก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ เป็นที่น่าสนใจนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในเรื่องของเครื่องดื่มครับอันนี้ผมก็มานะครับคุยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเครื่องดื่มที่เรา ดื่มอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ อาจจะอยู่ในตู้เย็นนะครับ หรือในบ้านนะครับแทบจะทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ นะครับเราสามารถพบเจอได้นะครับในทุกช่วงวัยนะครับและเห็นตามร้านค้านะครับค้าปลีกค้าส่งนะครับร้านค้าของชำไปจนถึงห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ นะครับ ก็ตลาดเครื่องดื่มหรือเครื่องดื่มก็ นะครับอยู่ในวิถีชีวิตของเรานะครับ ต่อไปอีกยาวนานนะครับ ตราบใดที่ เครื่องดื่มนะครับ ยัง นะครับต้องการสำหรับผู้บริโภคนะครับเครื่องดื่มหลายๆแบรนด์หลายยี่ห้อก็จะอยู่กับเรานะครับไปอีกนานแสนนานสำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยกันเล่นนะครับสำหรับช่องฮับจริงนะครับก็เป็น สินค้าที่อยู่ใกล้ตัวเห็นแล้วก็สนใจก็เลยหยิบมาถ่ายๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็เป็น ความเหมือนนะครับที่มาจากสองที่นะครับ แล้วก็มีเจ้าอื่นอีกเยอะแยะนะครับที่ผมไม่ได้นำมาเล่าถึงนะครับสำหรับ เครื่องดื่มโซดานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ อ่าก็มี อะไรอีกเยอะแยะที่ผมก็มาพูดคุยกับแฟนคลับนะครับก็มีอะไรก็จะ พูดคุยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากครับสำหรับ ทุกๆท่านนะครับแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ